ไปแล้วน้องเพชรไปแล้วไปแล้วมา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 เออยายไปซื้อไดร์เป่าผมมาให้หนูแล้วก็ซื้อนมนะคะ ซื้อนมมาให้สองกล่องนะคะ จ้า แล้วก็ซื้อเตียงมาให้ยายหนูแล้วก็ซื้อไดร์เป่าผมมาให้หนูนะคะ เนี่ย ติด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 ชิงติดติดตะละลิติดชิง ติดติดชิงติดติดตะละลิติดชิง
พ่อยังไงเนาะ
ไหน ไหน อู้ระวังทับขาระวังทับขานะเฮ้ย อุ้ยแกะ แกะอะไรอะลูก ติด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 จริงติดติดติดจริงโอ้ยเพลงไอ้ไอ้เจมบอดร้องแม่กับยายหยีร้องว่างเลยก่อนฮะ งอมงองอมงอไปแล้วเบิ้งมูเจ้าเบิ้งดู เบิ้งมูเจ้าเบิ้งทายางโอ้มือนี้วันอาทิตย์ เอ้ยเบิ้งทายางหนูพี่น้องเบิ้งดู เอ้ยเนาะ บายบาย บายบายย้ายเข่าออกไปข้างนอกอีกแล้วไปอีกแล้วบอก
นั่งก็ยังอยู่บ่ได้
เออ แล้วอยู่บ่ค่อยได้
อยู่ในห้องบ่ค่อยได้ของ
แล้วเราอยากเห็นอีหยังแกงๆก็สั่นเอาเข่านอนในห้องแล้วบ่นอนยังวะ เนี่ย นอนในห้องปรับอากาศให้ย่างดี เราก็บ่นอนให้
แล้วนอนแล้วอึดอัดติ
อืมแล้วว่าก็ให้นอนในนี่แล้วบ่นอนเลยมาเป็นห้องอีหลาหน่อยเลย อะไรลูกโอ้อยากกินน้ำโอ้ยลูกคอยอยากกินน้ำ
น้ำน้ำ
ยายดูหน่อยอะยายยายกดให้หน่อยจับให้หน่อย โอ้มือ มามามา มายายเอาน้ำให้กิน อู้หิวน้ำ โอ้ยลูกคอยกินน้ำดีขึ้นยังนี่ จะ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 ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้น้องดูดก่อนนะเอออ่ะโอเคโอเคโอเคป้าจะกินหมดเลยอ่ะนี่ลูกคอยหิวน้ำ นี่ไม่มีใครสนใจหนูเลยเหรอลูกนี่ อ่ะมาพี่พลอยมาน้องอิ่มแล้ว เฮ้ย ตีตี ตีตีตะลิตี เอามากินหน่อยเอาตีตี ตีตีตะลิตี ตีตี ติงติงตะลิตี อะไรล่ะลูก อ๋อกินน้ำกินน้ำอ๋อไปไหนน้ำกินน้ำ น้ำตาหนูโดนอะไร มาดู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  อ่าดูทางนี้ดูทางนี้ ดูดูดู ดูดู ดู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 ย่างเขานอนตื่นย่างมือเศร้า เขาอันนั้น ยังหมุนหนูหมุนหนูวิ่งวิ่งไล่เดี๋ยวพวกคือธรรมดาเลย อะไรสุด ค่อยๆไปสิเนี่ยไปอย่างเงี้ย จะวืดไปอย่างเงี้ย มันจะวืดเลย
มันเป็นวูบเลยแม่นบ่
เออแมนเวลาเขาเบิ่งเขาสิหัก อันนี้ยูทูบเบอร์มันจับ มันจะไม่เหมือนเราเราไอ้นั่นเด่น เราอัดวิดีโอถ้าอัดวิดีโอเราก็สามารถแบบโอ้โหแล้วคนตัดได้ก็ตัดแต่ว่ายายแตนตัดก็ได้ พระเจ้าก็ว่าอยู่ เบิ้งยายแตนนี่วินแท้แต่ว่าหังหัง หังวินหังเบิ้ง <laughs> บ่วินยังไงหังเจียอยู่ดีๆไป ร้านไปสิบังเธอสับเปื้อคุณเราหังเจีย
ถิ่มไปเลยแมันวะ
เออเรียนน้ำบ่ทัน เพราะว่าเฮ็ดเองไล่เองเองเนาะ ติดติดจริงติดติดตะละลิติดจริงติดติดจริงติดติดอ่ะจิจุเบเบ้ดิจิจุเบเบ้จิจุตาลาลาจิจุเบเบ้อ่ะจิจุตาลาลาจิจุเบเบ้อ่ะจิจุตาลาลา จริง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 ไหนไหนไหนโอ้ยใครเก่งจังเลยเนี่ยไหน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 ทำสิจิจุเบเบ้จิจุตาลาลา นี่เออนี่น้องเพชรนะคะนี่ เออวนวนไปดูดิเบจิจุบิจิจุเบเบ้จิจุตาลาลาจิจุเบเบ้ จิจุตาลาลาจิจุเบเบ้ จิจุตาลาลาจิจุเบเบ้ จุเบเบ้ จิจุตาลาลาจิจุเบเบ้ จิจุตาลาลา ทำเป็นหมดเลยทุกอย่างทุกแนว แหวนใส่ยี่หนึ่ง
เดี๋ยวก็เสีย
เออนี่ละนี่ละ
มันใส่ถุงผ้าไปชัว
เดี๋ยวนะโอ้มีคนอยู่ในนี้
ผู้ใดจะได้อ่าน
อ่อน
อ๋อแม่มีคนก่อน
คน คนอยู่ในนั้น เดี๋ยวเอาไว้นี่นะยาย
ใส่กระเป๋าไว้แน่
ข้างบนนี่แหละยายเพราะว่ามัน อ่าตรงไหนเดียว นี่นะ นี่นะคุณ นี่นะ
เปิดกล้องเพื่อน
คิจุเบเบ้
เปิดกล้องเพื่อน
คิจุตาลาลาคิเฮคิโฮเบเบ้ คิโฮตา
เปิดกล้องเพื่อน ของโรงแรมกำลังตรวจ กำลังตรวจตรวจของโรงแรมกำลังตรวจแล้วก็ขีดน้ำหอมแล้วก็ปิดเกียร์จะเข้า
เฮ้ยโรงแรมสิโรงแรมคือใจเกินร้อยแท้
ไปโรงแรม
ตี
กำลังตรวจกำลังตรวจตรวจของโรงแรมตรวจแล้วก็ขีดน้ำหอมแล้วก็แขกกำลังสิเข้าไหมพี่
โอ้ ปาดมือหนึงคือได้ลูกค้าหลายเนาะ
ไม่ใช่ โรงแรมอยู่เกาหลีกับยวนมันหอมกับเพื่อนกันเนาะพี่เนาะอยู่เกาหลีอะ แขกมันกระไรเขาแพงกว่ากันนะ
ตี ปาดเจ้าเจ้าไปอยุโดนไปนี่ เจ้าไปอยุ
ช่วงนึงมันแบบ มันขาสามไอ้ห้องนึงอ่ะห้องนึงกับขาสามพันเงินไทยอ่ะพี่
อ๋อตี
แสนจ้าแสนวอนจังซี่แสนวอนจังซี่ถ้าเรทสูงมันก็ได้สองพันหาเงินไทยถ้าเรท
เนี่ย
จ้ะ
บ่สูง
ไอ้ก็ตัดไฟเกี่ยวกับไวไฟวะเปิดเน็ตวะ
มันก็ได้สองพันสี่จังซี่ไหมพี่
ตัดไฟเหรอคะเกี่ยวอยู่ค่ะ
เนี่ยเน็ตโทรศัพท์มันไม่ติด
กับไอ้
เน็ตโทรศัพท์ค่อยมีอยู่
ไอ้ พี่แตนนั่นส่งส่งอันเฟซพี่แตนให้พี่เพี้ยนแล้วเดี๋ยวหนูสิทักไปเป็นเพื่อนพี่แล้วจ้าเด้อ
ไม่เกี่ยวกัน ไปปิดแอร์ให้หน่อยนะ
จ้า โอเค
ได้ยินไหม
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆจ้าก็เริ่มตัวถอดของไว้จ้า
<laughs> จ้าทำงาน <laughs> หนาแล้วว่าเด็กนั่นเนี่ยหนาก็เลยมีแต่งานสิคือหนาเจ้าสิฮะ
ได้ แม่ปิดแอร์ด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน
แล้วส่งกัน
อ่า
ส่งเลยที่บัญชีมาให้เราเราก็โอนมาให้มันนี่
เดี๋ยวด้วยค่ะจ้ะเพราะว่าตาจะเอาไฟไปตรงโน้นแล้วก็ต้องตัดแอร์ปิดแอร์ก่อนนะคะ
ออกไปข้างนอก
หนูออกไปข้างนอกลูกไป
ไป ปิดโทรทัศน์ มาปิดแล้วก็ออกบอก มันร้อนออกไปข้างนอกไปลูกไป ไปดูนายอ้อนนายอ้อนอยู่ไหนนะ
ปิดแอร์ตาจะตัดไฟตาจะต่อไฟเข้าน็อกดาวน์
อ้อนอยู่ไหน อ้อนอยู่ไหนมาดูอ้อนสิ อ้อนสิ เร็ว ปิดโทรทัศน์สิ
แบตจะหมด
ปิดโทรทัศน์เสีย
อืมแบตแบตหมด
เสียการ
เขาเรียกว่าถ้าปิดคือแบตหมดเขาอะค่ะ
เสีย
อืม
แบตหมดแล้ว ดูชิดูแบตใกล้หมดยัง ไม่ไม่
เออไม่ไม่ไม่
ไม่หมดหรอ
ขอดาวให้ยายหน่อยลูก ไหนไหนขอดาวหน่อย ขอดาวหน่อยลูก น้องเพชรจ๋า น้องเพชรขอดาวยังไงนะ
ดาว
<laughs> ไหนไหนพี่พลอยขอยังไงพี่พลอยขอดาวสิ วายขอดาวหน่อยจ้า
ดาวทำไมดวงน้อยจัง
พูดพูดมีหางเสียงด้วยลูก มาตอนนี้เด็กกำลังพูดได้แค่คำเดียวนะคะ
ดาว
อืมใช่กำลังกำลังสิไปสองสามคำแน่แต่ว่า
ใส่แล้วล่ะใส่ไปนอนแล้วอ่ะ
ส่วนมากก็จะพูดได้คำเดียวตอนนี้เรียกได้แต่พ่อกับแม่ต่อไปก็จะเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ
ดาว เดา เดาเดาเดา เดาเดา เดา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 
มาแล้วดาวห้าสิบดวงมาแล้วลูกมาแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณอ่าคุณเปิ้ลโยเกิร์ตนะคะ
เดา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 
ส่งดาวให้หนูแล้วนะลูก ขอบคุณนะคะ นะ ตั้งใจมากเลย อันนี้น้องพลอยนะคะมาแล้วไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเฮ้ยเจอเจอจึงเจอเจอจึง เจอเจอจึง เจอเจออ้าวหาย เจอเจอจึง นี่พอน้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรอย่าอย่าจกปากลูกน้องเพชรเห็นจกปากลายมือแล้วดิเออโอเคโอเคแน่แน่แน่มันจะติดไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา
นี่
ไม่เอานะคะ สงสัยฟันตรงนั้นมันสินะ
สิขึ้นบ่
ฟันข้างๆเออมันสิขึ้น
เออ นก
คนสวยมาแล้วคัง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 
มันคันบ่ลูก คันไหม
คังคังคัง คังคังคังคนสวยมาแล้วพีพี สุมิตรา คุณพานิดา คุณพานิดานะคะคุณสงวนขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจส่งให้น้องนะคะ
ไม่ หัวจะโดนเหล็ก
น้องโตไวมาก
มันเจ็บลูก อุ้ยอุ้ย
กล่องก้นใส่คอยละแต่
มองก้นใช่แล้วแต่
<laughs> ขึ้นเล่นที่นอนยายทวดแล้ว ตึงตึงตึงคุณพ่อคุณแม่โทรมาแล้วนะคะแม่แอนโทรมาแล้วกำลังเดินทาง แม่จ๋า เหล็กมันมีกี่อันนะแม่มาทำความสะอาดง่ายเนาะยายเนาะเหมือนโรงแรมเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่
อืม
มันหลงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จี๊ดจี๊ดจริงจี๊ดจี๊ดจริงกินแมงขับดิ
ติดกินนะครับ
<laughs> เออ เอาเอา
โอ้มีอย่าง
เอาเอา เอาเอาเอาไปแล้วไประวังเลย แมงคับมาใส่หนูโอ้เขาจะมาหายาย ตึงตึงตึ
อ๋อ อ๋อดึงดึง
งจึงจึงจึง ตึงตึงตึง ตึงเออ นี่เห็นบ่ภาพมันกะสิอยู่ประมาณนี้เพราะว่าข่อยเป็นคนจับเองมันกะสิ
เลียนไปเลียนมาอยู่เนาะถ้าบ่หูหูหัวก็บ่เห็น
เออ แมน
คันถ้าบ่หัวหาเด็กหน่อยจะดูเด็กน้อยพอได้
คันข่อยแมนถ้า ถ้าข่อยใส่จังสิ จังสิจังสิจังเห็นเด็กหน่อย นี่ อ่า ตั้งแฝดมาแล้ววาลินร้องไห้ทำไมคะน่ารักจังเลย วาลินน้องเพชรคนสวย ดูแต่ฝรั่งนี่แหละค่ะทั้งวัน เด็กน้อยสองคนเลย อันนี้เราจะไปซักซักผ้ายังไม่ดูตาแฝดทุกวันเลยค่ะยายเอ้ยใครทำอะไร ใครทำอะไรใครทำอะไรยายรู้ทันนะ เออยายรู้ทันนะ
ไหนแมงครับแมงครับ
ไหน
โดนไหม
เฮ้ยไม่เข้าหนังเหนียว
ผู้ใดกัด
คอยไง
อ๋อไว้
อืมอืมเขาเวลาเขาจะเนี่ยเขาจะแย่งกันเนี่ย
แย่งย้ายกัน
อ่า แมนแย่งย้าย
ไม่ไม่อ๋อหนูไม่ทำเหรอ
อืม เอามามาอย่าไปแย่งเขาก็คนนี้ก็จะไปแย่งเขาแย่งแมงขับเขา มนุมาเอายางใหม่ลูกเอายางใหม่ยางใหม่ดีกว่ายางใหม่หนูเอาไดโนเสาร์ดีกว่าใหญ่กว่าแมงครับ
ไม่กินอ่ะโนโน
นี่
ไม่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 กินไม่ได้
ไดโนเสาร์ใหญ่กว่าแมงครับจุกจึงจึงจุกจึงจึงมาให้น้องให้น้องเลยตรงนี้ จึงจึงจึงอ้าวตาให้เราปิดแอร์แล้วทำไมไม่เปิดมันไม่ดับไฟล่ะ เออ อย่าไปกินได้มันดิบได้ลูกเนี่ย เออ เออมันดิบลูกมันดิบ มันจะกัดนะ นี่แมงขับพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องเจ้าเห็นแมงขับบ่แมงขับตัวใหญ่
คือบ่อยาก บ่เห็นโดนแล้วเนาะบ่มีในทางบ้านมันสูญพันธุ์ไปแล้ว
เออ ตีโคกบ้านข่อยน่ะมีอยู่
อืม
แมงขับเอาติดใส่ฝากองเข่าสมัยอีพ่ออีแม่ มานี่เอาโตมันนี่มา
ก็เอาฝามันใส่ฝาของเขา
มา อืมแล้วก็มาปิ้งให้ลูกกิน มาขัว
มันหลายปานนั้นบ่
นี่ล่ะกับคนแก่นมือใดประมาณสักสองสามวันค่ะ สองสามมือก็สิพาย้ายไปหาหมอย้ายเฒ่าไปหาหมอ
Don't worry. This will help you.
โอ้ยทำงานบ้านโอ้ยทำช่วยยายหน่อยลูก
That's not all.